เดี๋ยวมาชมนะคะว่าอะไรอยู่ในกระเป๋านี้นะคะ ได้คืนมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนไทยใจดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ของคืนนะคะ ไป shopping ที่งานไทยเนาะไม่มีรสดีทานนะคะ พอไปเจอรสดีก็ซื้อมาเยอะเลยนะคะรสดีไม่ว่าจะผัดทอดหรือแกงอร่อยนะคะ แต่พี่ ladda ไปลืมไว้ในร้านอีกร้านหนึ่งเนาะแต่เพื่อนเขาตามหาได้เจอนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่าของอะไรมั่งที่ลืมไว้แล้วก็ได้คืนนะคะ ดีใจมากๆพี่ ladda ขอขอบคุณเพื่อนคนไทยที่มีน้ำใจได้นำเอามาคืนให้พี่ ladda นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะที่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะจะเป็นว่าบิสเกตนะคะ ขนมไส้ของสับปะรด โอ้ยนี่ก็อาหารของโปรดพี่ ladda เนาะแล้วก็ดูซิขาดมานานเลยนะคะรสดีนะคะรสดีนี่ก็5ปอนด์99นะคะ5ปอนด์99ก็ตีว่า6ปอนด์เนาะนะคะ อันนี้ก็ราคา3ปอนด์99ค่ะเพื่อนๆ ได้คืนมานะคะ มีอีกห่อนึงค่ะ คือหาซื้อได้ยากเย็นก็เลยซื้อมาสองห่อนะคะเพื่อนๆ ดูสิสองห่อ เป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ2ปอนด์99นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีผงก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป นี่ก็จะมีรสดีนะคะรสดีอีก อันนี้จะเป็นรสไก่นะพี่ ladda ดีใจมากๆเลยค่ะ น้ำใจคนไทยของเรานะคะ มีน้ำใจหิ้วมาให้นะคะ อันนี้ก็หนักนะคะพี่ ladda ก็เลยขอขอบคุณเขาก็เลย ไม่รู้จะเอาน้ำใจอะไรให้พี่ ladda ก็ให้ต้นกล้วยไปหนึ่งต้นเนาะทำอะไรก็จะได้เป็นของกล้วยกล้วยเขาก็ดีใจมากเลยค่ะ เขายินดีนะคะ ที่จะนำมาคืนให้พี่ ladda เนาะพี่ ladda ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ของโปรดเลยนะคะ ของโปรดทั้งนั้นเลย การทำอาหารเราต้องมีรสดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ดีใจเหมือนถูกหวยนะคะ เพราะว่ามันไกลจากที่ร้านเลยนะคะ เราก็ไปพี่ ladda ขับรถไปเคมบริดจ์ก็ 40 นาทีเนาะหรือเกือบชั่วโมงถ้ารถติดเนาะก็ไปในงานนั้นก็ไปได้อาหารอะไรมาเยอะแยะก็จะกินเลยนะคะ นี่มันคือเป็นขนมโปรดที่พี่ ladda ชอบมากเลยค่ะ นั่นก็คือขนมปังใส่แยมสับปะรดค่ะ ไส้สับปะรดค่ะ ลูกสาวพี่ ladda ก็ชอบ พี่ ladda ขอขอบคุณคนไทยใจดีมากๆ เลยนะคะ ได้กินแล้วก็ชื่นใจ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ สำหรับวันนี้พี่ ladda ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ ขอให้เป็นคนที่โชคดีเหมือนพี่ ladda นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปที่ไหนก็ขอให้เจอคนไทยใจดีทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะที่มารับชม บ๊ายบายค่ะ